เหมือนมันแบบ
เออเหมือนไม่มีแอร์
มาถึงหน่อย
น้ำกำลังเล่นเกมอยู่ แต่พี่ดาไม่เห็น
มีความสุข
ร้อนมาก ข้างในคงไม่มีแอร์ มีค่ะไม่มี เขาบอกร้อนไม่มีจริงด้วย พระเอ็มบอกร้อน
เชิญพี่ได้เลย
เอ็มถอดเสื้อ
มันบอกว่าเราสายอยู่อะ ยิ้มมาดี ยิ้มได้ไหม นี่ตกข้างหน้าหน่อย ถ้าเจอเธอบอกว่าโทรศัพท์ติดด้วยนะ
เห็นป่ะ
มีที่เราโทร
กล้องโฟกัสดีเจคืออะไร
กล้องตัวเมียป่ะ
ใช่เป็นเกย์
อ๋อ เป็นหน้าที่ของพี่ตั๊กแหละอันนี้กล้องพี่ตั๊ก
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกกล้องพี่ก็ไม่ตัดเข้าไปเถอะ
ลำบากอีกแล้วพี่ตั๊กบอก
มีคนมีพัดลมด้วยนะ
อ๋อ เข้าไปเลยค่ะ
เข้ามาก่อนถ่ายรูปมา
อายุเท่าไหร่
หัวเสียงประตูห้างคุ้ม
ม.6 เหรอหรือว่าเข้ามหาลัยแล้ว ฮะ
นี่
18มันก็เข้ามหาลัยได้แล้วเปล่า
ปีหนึ่งปีนี้
เออก็เข้ามหาลัยแล้วว่า
มีติดเราด้วย พี่ต้องยิ้มไหม
จริงไม่ต้องยิ้มค่ะ ขอบคุณฮะ
สอบได้ยัง สอบได้ยัง
ได้ ได้ที่สิรินธร
อยู่ตรงไหนวะอ๋อ คณะอะไร คณะอะไรคณะอะไร
ทันตสาธารณสุข
อ๋อ
เก่ง
ยังไงเนี่ยต้องออกมาข้างนอกเลยสินะคะทางนี้
ไว้
เรียนเก่งฮะ
มีเดีย
หนึ่งสอง อันนี้มันกล้องมัวหรือว่าน้องตั้งไว้หนึ่ง ขอโทษหนึ่งสอง ค่ะ
ได้ตั้งใจเรียน อยู่ตัง เอ๊ะอยู่ตังก็ต้องไปตังเลยเหรอก็ต้องไปเรียนตัง แม่ให้ไปเรียนด้วยเหรอ
หนูอยู่นครศรี
คนใต้
อ๋อแล้วนี่มานี่ได้ไงอ่ะ
มาทำเรื่อง
ปิดเทอมตอนแรกอยากมาหาเองน้ำแล้ว
ไปกรุงเทพดิ
ให้มาแล้วก็ของ
เนี่ยติดรถพี่เขาไปเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยติดรถพี่เขาไปกรุงเทพพี่ติ๊กบ้านว่างเนี่ยพี่ติ๊กคนเนี้ย
คือเขาอยู่นครศรี
พี่นิกก็ได้
แล้วเขาก็ขอแพ่พ่อแม่เขาไม่ให้มาตามเขาก็เลยมานอนบ้านป้า
ที่นครปฐมเนี่ยหรือ
ที่ศาลายา
ฮัลโหลอ๋อ
ไปกรุงเทพ พรุ่งนี้มีงาน
เอาละ
ติด
ไม่ทำงานแล้วก็วันนี้ขอ
รถได้
เมื่อกี้ทางทันกันปะ
ป้าลามา วัน
บอกป้าพรุ่งนี้ก็
ทำอะไรทำอะไร
ขึ้นมา
ไม่ว่าง
ทำอะไร
ไอ้ตรงบันไดแค่นี้ใช่ไหม
ทำที่บริษัทหนังสือ
พอขึ้นมาแล้วก็เดินมาทาง
อ๋อ
พรุ่งนี้บอกป้าติดงาน
ซ้าย แป๊บนึงนะคุยหน่อย
ทัศนศึกษา
ไอ้พี
น่า
เอาละแสดงว่า
เตอร์
สงสาร
คุณตัวต้าคิดจะพาไปตรังหรือว่านครศรีนะตรัง
นครศรี
นครศรี แต่ว่าเรียนอยู่ที่ตรัง
เออพี่ประจำมันต้องอยู่ที่ตรัง
ได้ได้เจอกัน
ชื่ออะไรคะ
นุกค่ะ
นุก
อยู่ตรังอ่ะฟังขึ้นเมาส์ซี่ป่ะ ไปขอเพลงที่นั่นด้วยนะ
คลื่นอะไรดังๆที่ตัง
หนูยังไม่เคยเรียนเลย
อ๋ออ่ะอ๋อยังไม่
ที่
รอเปิด
เข้า
นครคลื่นอะไรดังอ่ะ
เทอม
ตา
ยัง
มาเรียน
มีหลายคลื่นนะ
ไปขอเพลงด้วย
ขออยู่ขอเรื่อย
ดีน่ารักมากขอบคุณนะคะ
นครนี่ใบปะใบปะมาจากนคร
แต่คุณ
ใบใบใบ
คุยนานๆก็ได้เนาะ
ร้อนกันนะเนี่ยข้างนอกเนี่ย
จะเอาแอร์
แต่น่าจะมีแค่นี้แล้วแหละเพราะว่าคนอื่นน่าจะมาไม่ถูก
อะไร
ไอ้นะ
อะไรจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ น่ารักที่สุดเลย
อะไร
นะ
Happy birthday เสร็จแล้วเว้ย
อ้าวตกลงไหมล่ะ
จ๋า
ตามฉันมาฉันไม่ถ่ายให้
ใช่ค่ะเก่งมากค่ะ
อ้าว
สายบางกะปิ
แอร์ห้องนี้ไม่มีแล้วเหรอวะ
หอมกว่าในรูปอ่ะ
ฮะ
อย่าอ่านในสายบางกะปินะลูก
หอมกว่าในรูป
พอวันในรูปใช่สิเมื่อไหร่จะรู้กันสักที
พูดถึงคอนเสิร์ตด้วยค่ะเออ
สายบางกะปิกับรามคำแหงเหรอ
ใช่เพราะว่า มีดอกไม้ด้วยอะ
นี่มีสายบางกะปิกับรามคำแหงเป็นรถเมล์ใช่ไหม สวัสดีค่ะ
ใครให้ไม่ให้
สาย บางกะปิและสายรามคำแหง
ใครเอาดอกไม้มาฝากไปให้อะ
ฉันไม่รู้จะพูดอะไรเลยเนี่ย
โทรศัพท์ไป
เบื่อ
นี่วันนี้เรามาคลื่นวิทยุกันนะคะก็ยังไงฝากเพลงเอาที่สบายใจไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแฟนเพลงชาว
เราหลงทางไม่เข้ามาเพราะว่าเราก็
บางกะปิ และรามคำแหง
เพลงตามนี้ได้หมดเลยนะ
อีกด้วยมวนมวนมวนเจอกัน
ชีคือ นี่ได้ทุกอย่าง
เยี่ยมมาก
ไม่
ไอจีก็ขอเพลงได้
ได้ไอจีขอเพลงได้แค่นี้นะ
ปกติสวยกว่านี้นะแต่วันนี้ลืมสวย
อ้าว
โอ้ย จ้ะ
เอาที่สบาย
ไอเนี้ย
เอาเปิดไว้ก่อนก็ได้คอยเปิดแอร์ให้ตัวละ
เดี๋ยวตอน on air ต้องปิด
คอยเปิดแอร์ข้างนอกให้อีกตัวละ
จริงเหรอ
แอร์ร้อนตอนนี้ เชื่อตา
อ้าว
Happy FM
Have you ever
อ้าวใครหัวโขกอ่ะกินน้ำได้นะ กินข้าวเลยได้ไหม
มันนี่กลับไงอ่ะน้องน้องโทเวียน้องนุ๊กกลับไงอ่ะศาลายาอยู่ใกล้ปะ
สัญญาณไม่มีนั่งกลับตามเดิมถามทาง
ปิดประตูให้นะ
ไม่ใช่ไปแบบติดรถใครเข้ามาวะ
โอ้
จริงๆตอนฉันต่างจังหวัดฉันก็โบกรถเอา
ไม่มีอะไร
สบายคนต่างจังหวัดอะชายดี
จังหวัดอะไรนะจังหวัดอะไร
อยู่หนูอะเหรอโคราช
โคอะไรโคราช
โคราช
โคราชบ้านเฮานะ
บ้านเอง
เออบ้านเอง
โคราชบ้านเอง
ชอบกินไอเนี่ย ผัดหมี่
กินอะไร ใช่หนูมีเจ้าหนึ่งอร่อยมาก
ชอบมาก พี่อยากกินแต่ร้านเจ๊น้อยอะ
อ๋อ หนูว่าที่เซฟวันอะอร่อยมาก แบบกล่องละ15 บาทอะ
เซฟวัน
ขายโคตรดีอะอร่อยมากหนูกินตั้งแต่เด็กๆเซฟวันมันเป็นตลาดนัดอะแต่มันก็ขายเฉพาะกลางคืนไง
คาชา คาชาบอกว่าเออคาชาก็บอกว่าแบบเขาจะพาไปกินส้มตำตรงเป็นล้างเพลิงนะอร่อยมากริมถนนแต่มันยังไม่ขายไง
ร้านอะไรวะ
ขายแบบ ไม่รู้ตรงริมทางรถไฟ
เออคาชาก็เป็นคนโคราชนะ
ใช่แต่พูดไม่ได้นี่
ไม่รู้มาเรียนหนูว่ามาเรียนปะใช่ปะ
น่าจะมาเรียน
มาเรียนมันก็เลยพูดอะไรไม่ได้
อยากจะเขียนตาเล่นจังเลย
เป็นดีไซน์ เดี๋ยวพี่เป่าจะให้แอร์ออก
พี่พอแล้วพี่ตักค่ะ พี่พอค่ะพี่ตักค่ะ
ปลาจะเป็นสีทอง
ไม่ขึ้น
เฮ้ย
เรียบร้อยแล้วนะคะ
เราคงไม่ชุดเพลง
ก็ให้กลับมา
จากใคร
อ๋อเหรอ
ถึงแม้ว่าใคร
ทำอะไรตกกันนะ
โทรศัพท์
ใครก็ตาม
เดี๋ยวไป
เพราะเธอแค่
สมุทรสาครก็เข้าวิทยุก่อนแล้วก็เข้าเคเบิลแต่เคเบิลเนี่ยเดี๋ยวดูหน้าดูตาอีกทีหนึ่งเป็นวิดีโอนะ
โอเคค่ะ
แต่ว่าอันนี้มันจะ on แบบว่าพี่จะรอให้ MV มาเพราะว่ามันจะมีพูดถึง MV ด้วยคงเดือนหน้า
อ๋อ
นะ ก็อัดไว้อัดไว้แล้วเดี๋ยวไปแจกของรางวัลผู้โชคดี ที่คลื่น มากินข้าว
Yeah,
กินข้าวมือเดียว ขอโทษด้วย
it's okay.
ตอนเย็นน่ะเหรอ
เลิกแล้วเสร็จแล้วกินข้าวก่อนกลับ
อ๋อได้
ไม่รีบแล้วใช่ไหม
กินจุ้ง
จุง
จุ้งเท่านั้นที่จะคลองโยก
เดี๋ยวไปหาไวโฟนอินอีกวันก็ยากยากเลย
คิวแน่น
อยู่แน่จริง
โอ้เบื่อจริงๆเลย
แล้วไอ้ละครถ่ายนะพฤหัสศุกร์เสาร์
เรื่องศึกษาอาทิตย์มั้ง
พี่เอา ขาวนะ
ปล่อยให้เขาถ่ายทุกวันจันทร์
มีคนดูเหรอ จริงเหรอ
เนี่ยอย่างเงี้ยเนาะ
แล้วพี่อันนี้ก็เพิ่งนัดได้ใช่ปะ
ถ้าเกิดพี่ไปโทรไปกรุงเทพไม่ได้สักอันเลยอะได้แบบว่าพี่ไม่ได้ไป เพราะกรุงเทพต้อง2 อาทิตย์ล่วงหน้าทีพี่จะมีแบบว่าคนปล่อยต้องแบบ แต่เราก็ได้มีแบบเช็คมาแล้วก่อนหน้า
เออ
ไม่ไปเลยค่ะเนี่ยแต่ได้วันจันทร์เขาไม่ให้ มันมีคนอื่นเราไปลองดู ลองใครหรือเปล่า
มันไส้หมวกมาก จริง
หมวกใครคะ
ๆฮะเนี่ย ไม่เอาไม่อยากได้หมันไส้เฉยๆอ๋อหมันไส้คือหมันไส้
เนี่ย
หนูจะเล่น เปียโนให้ฟังนะ
มันดียังไงวะทำไม อ๋อไม่ได้เอามาไม่ได้เอาที่ร้านมา
เดี๋ยวนะ
หน้าเมือก
มุมเดียวกันด้วยนะ
อันนี้มันเป็นแอปแบบ เป็นแอปเล่นเปียโนอ่ะดี
ของพี่อะไร
เคยเห็นไอ้นักร้องเรานี่แหละเปิดเล่นเด้งเด้ง
ๆไม่รู้อ่ะ
เอไม่ใช่ในเพจนะ
หนูรู้วะ
ผ่านอะไร
อันนี้ไหนไลฟ์อันนั้นเหรอ
โอ้โห
ไม่มี
เขาไม่มี เออ
เป็นเกมเหรอ
เปล่าก็ มันต้องแบบกดแล้วมันจะเป็นแบบมันก็ไม่รู้มันเป็นเกมเปล่าอ่ะ
แต่กดอะไรก็ถูกคีย์เหรอ
เอาอุ้ย ใช่แต่ว่าก็ต้องลง
มีใครรู้หรือเปล่า
ก็ต้องรู้เนื้อนิดนึงนะรู้ทำนองนิดนึงนะ
อ่าใช่
ไม่มีคำเดียวที่โพสต์
เหมือนเราแอบอังอยู่ตรงเสา
เนี่ยหนูมาแล้วเนี่ย
โอเคเบื่อก็เบื่อ นี่วางกับเครื่องแล้วแกล้งๆนี่แบบเก่งมากเลยนะ
คอมจะคอมอยู่ปลดแล้ว